ชื่อพิชิตชื่อนุราครับชื่อเล่นชื่อว่าชิดครับ คนหมีนี่แหละครับผม จุดเริ่มต้นคือเมื่อก่อนเคยรับงานสไตล์นี้มาขายแต่ว่าแบบมัน ไม่ค่อยดีเราก็เลยไปเจออะไรก็เลยมาคิดแบบเองลองถักเองมันก็ขายได้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานตัวนี้ครับ ความโดดเด่นของสินค้าของเราเหรอของเราเป็นงานที่แบบรูปแบบมันไม่มีรูปแบบตายตัวเหมือนเป็นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเป็นงานถักที่ค่อนข้างจะแข็งแรงครับงานแน่นแข็งแรงทนคือมันทำให้งานทนครับผม วิธีการทำงานคือพวกนี้คือมันแล้วแต่แบบครับแล้วแต่เราแต่ว่ามันก็มีลายตายตัวของมันนะแต่เรา สามารถเอาลายตัวนี้มา adapt กับอะไหล่มาวัสดุคือเพื่อที่จะให้ได้งานที่แปลกใหม่ออกมาประมาณนี้ มันเลยเป็นงานที่แบบไม่มีรูปแบบ ไปเรื่อยๆเปื่อยไปเรื่อยๆ ประมาณนั้นครับ